คนเรากินได้แค่อิ่ม กายนี้ เนื้อหนังมังสา ไม่ใช่ของเราเลยถูกไหม สุดท้ายเราก็ต้องคืน ให้กับธรรมชาติอยู่ดี พุทธองค์ก็ได้สอนไว้แล้วว่าธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติคือชีวิต จิตญาณของพวกเราทั้งหมด ดินน้ำไฟลม เห็นไหมเกิดจากอะไรล่ะธรรมชาติไหม ก็เท่านั้น ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้มวลกายนี้อยู่ได้ไหม
ไม่ได้
แล้วขับเคลื่อนด้วยมวลกายนี้ก็ต้องด้วยธาตุทั้งสี่ถูกไหม
ครับ
แล้วเราไปอะไรกับมันยึดมันทำไมเหรอ ออกจากมันได้แล้ว เอาประโยชน์สูงสุดเพื่อมนุษย์โลกทั้งหลาย
จารย์ไปทางไหนครับ ตรงไป
ให้เกิดประโยชน์กับตนเกิดประโยชน์กับผู้อื่น เพราะมีแต่บุญกับบาปเท่านั้นที่จะติดตามพวกเราไป ไม่ใช่ความร่ำรวยยิ่งใหญ่มหาศาลไม่มีสิทธิ์ได้ ดูอย่างเจ้าสัวมันได้อะไรไป